อ่ะคลิปวันนี้เราก็จะพาคนดูเนาะมาทำการเพิ่มยอดสมาชิกของในกลุ่ม Facebook ตัวเองกันเนาะอ่ะใครที่อยากจะให้สมาชิกในกลุ่มมียอดพูดแอร์มียอดสมาชิกหรือว่าอยากให้กลุ่มมีการมองเห็นที่ดีขึ้นก็ลองมาดูและทำตามกันได้เนาะโดยวิธีขั้นตอนแรกให้ได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์ smm dollar dot com จะเอาลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำตามกันไปได้ง่ายๆอ่ะแล้วพอได้เข้ามากันแล้วในตัวเว็บไซต์ก็จะมากดสมัครสมาชิกกันไปก่อนได้เลยเผื่อใครที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกพอหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ให้เราได้กรอกข้อมูลตามหัวข้อที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้เพื่อสมัครสมาชิกเวลาใครที่มีบัญชี Google Gmail และอยากจะสมัครผ่านก็เพียงแค่กดด้านบนนี้ไปแล้วก็ทำการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันได้แล้วหรือหากว่ามีบัญชีกันอยู่แล้วอยากที่จะสมัครผ่านเอ่อหรือว่าสมัครผ่านกันไปเสร็จแล้วมีบัญชีกันอยู่แล้วก็ให้ย้อนกลับมาเพื่อที่จะลงชื่อใช้งานไปได้เลย อาจจะพูดติดขัดกันไปบ้างหรือตะกุกเอ่อตะกุกตะกักตรงไหนก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะ อ่ะแล้วทีนี้ก็ให้เราได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์เว็บไซต์เขาก็จะมีหน้าต่างแรกเป็นแบบนี้ มีหัวข้อมีหมวดหมู่มียอดเงินที่อยู่ตรงด้านบนนี้ให้กับเราได้สามารถจะมาไว้ใช้งานในตรงต่างๆตรงนั้นนี้ และสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกและไม่มียอดเงินหรือว่าใครที่เคยเข้ามาใช้งานแต่ยอดเงินก็หมดกันไป ก็ให้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้จะไปก่อนได้ที่หน้าต่างของเขาว่าเติมเงินหน้าต่างตรงด้านนี้เขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อเติมเงินกันได้ แล้วก็จะสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้แบบง่ายเพียงแค่กดเข้าไปที่คำว่าช่องทางเพราะว่าจะมีช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยสี่ช่องทางในการเติมเงินให้กับเราได้เลือกไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code บัตรทุกธนาคารเป็น TrueMoney Wallet คริปโตและ Perfect Money แล้วก็เลือกกันไปได้เพื่อที่จะทำการเติมเงินตามที่เราสะดวกกันได้เนาะสี่ช่องทางนี้เลยหรือหากใครที่เติมเงินไปเสร็จแล้วมียอดเงินกันแล้วก็ให้ย้อนกลับมาเพื่อที่จะมาใช้งานทำการในต่างๆหน้าต่างแรกกันได้เลย อายุในวันนี้เราไปการเพิ่มยอดสมาชิกของในกลุ่ม Facebook ของเราเราก็กดคลิกเข้าไปที่ตัวหมวดหมู่เนาะแล้วก็เลื่อนหาดูในตัวหมวดหมู่ที่ต้องการจะทำการก็คือการเพิ่มคนเข้ากลุ่มก็อยู่ตรงนี้ก็กดคลิกเข้าไป พอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่ก็เลือกกันต่อที่ตัวบริการ บริการก็คือเดทราคาเนาะเราก็เลือกกันไปได้เลยตามที่ต้องการเดี๋ยวของเราก็จะขอเลือกเป็นอันแรกนี้ให้ได้กดคลิกเข้าไปเลย แล้วพอเลือกกันได้แล้วที่ตัวหัวข้อหมวดหมู่บริการตามที่ต้องการแล้ว ทีนี้ย้อนกลับมาที่ตัวของตัวกลุ่ม Facebook ของเราเองเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ อ่าแล้วพอได้ลิงก์ของกลุ่ม Facebook เข้ามาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม อ่าแล้วพอได้เสร็จทางนี้แล้วจำนวนได้แล้วทีนี้ให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้ไปได้เลย อ่าแล้วพอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้นะคะสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการเช็คบอกให้กับเราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้เนาะแล้วแถมในสั่งซื้อก็สามารถที่จะให้เช็คดูยอดออเดอร์สถานะกันไปได้แบบง่ายเพื่อที่ว่าเราอยากจะดูรายละเอียดกันด้วยเนาะหากว่าขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วก็กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันได้เนาะที่คำว่า forward การสั่งซื้อเพื่อใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วอยากที่จะเช็คดูกันว่าออเดอร์อยู่ในระหว่างไหนขัดข้องอะไรยังไงไหมก็ลองกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันได้เนาะว่าเขาจะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้ให้เราได้ดูกันได้เลยอย่างเมื่อกี้ที่ได้ทำใจกันไปเขาก็ขึ้นมาแจ้งบอกประมาณว่าเราดำเนินการ คุณผู้ชมก็เข้ามาเช็คแล้วก็ดูกันไปได้ประมาณนี้เลย แต่ถ้าหากเข้ามาเช็คดูกันแล้วออเดอร์มีการขัดข้องมีปัญหาหรือว่ามีการยกเลิก คุณผู้ชมก็จะได้กดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้ที่หน้าต่างเขาว่าตัวโดยการกดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างตรงด้านนี้เขาก็จะไปตามแบบนี้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการที่จะแจ้งปัญหาหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแก้มือกันได้ โดยการพิมพ์หัวข้อและข้อความเพื่อที่จะทำการกดส่งตัวไปส่งให้กับแอดมินหรือใครที่อยากจะแนบรูปภาพให้กับแอดมินได้เห็นภาพด้วยเพื่ออยากจะแนบรูปภาพเป็นโปรไฟล์เป็นในส่วนของออเดอร์ที่เกิดมีข้อยกเลิกเราก็สามารถที่จะแคปแล้วก็ส่งกับแอดมินตรงหน้านี้ได้เลยหรือสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาขัดข้องเกิดหรือว่าเกิดมีปัญหาอะไรยังไงเลยอาจจะสั่งซื้อตามไปตั้งแต่ตอนต้นที่อยากจะดูยอดก็ลองย้อนกลับมาดูกันได้เนาะที่ตัวของโพสต์ตัวเองเอ้ยไม่ใช่ตัวโพสต์เนาะอาจจะย้อนกลับมาดูกันได้เนาะที่ตัวของกลุ่มเอ่อเฟซบุ๊กตัวเองว่าตอนนี้ยอดสมาชิกจะขึ้นมาหรือยังก็อย่างตอนนี้ก็จะมีของรีวิวที่สิบเนาะแล้วก็มาลองที่หน้าจอดูกันไปเลยว่าตอนนี้จะขึ้นมาหรือยังหรือว่าถึงไหนกันบ้างแล้ว อ่าก็พอดียังไม่ขึ้นมาทันทีเราก็ไม่ต้องรีบร้อนหรือว่าตกใจกันไปเพราะว่าในการสั่งซื้อบางทีเว็บไซต์เขาต้องใช้เวลาในการดำเนินการหรือว่าจะขึ้นมากับเราเรื่อยๆหรือว่าขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งเราคอยดูหรือว่าคอยรอกันไปก่อนได้เลยแต่พูดไม่ต้องใจร้อนหากว่าในระหว่างนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลายังไงหรือว่าคลิปดูมันยาวเกินไปสำหรับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดขึ้นเดี๋ยวเราลงกันจุดเลยก็แล้วกันแต่อย่างที่ชี้แจงเออชี้แจงกันไปเนาะหากว่าคุณผู้ชมไปสั่งซื้อตามกันมาก็ไม่ต้องตกใจกันไปเนาะให้คอยดูกันไปก่อนได้เลยแต่การขึ้นก็จะตามที่เราได้บอกกันไปเมื่อกี้เลย อ่ะแล้วเราก็ได้ย้อนกลับมากันจากเมื่อกี้นะที่เราได้ทำการส่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่ตอนนี้ยอดสมาชิกของในกลุ่ม Facebook ของเราเขาได้ไปขึ้นมาจะเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะแล้วก็วิธีขั้นตอนในการทำก็จะง่ายประมาณนี้กันเลยด้วยหากว่าคุณผู้ชมคนใดที่ได้เข้ามาทดลองใช้งานหรือว่าเข้ามาทำการกันแล้ว ก็จะได้เห็นยอดประมาณนี้กันเลยเนาะหรือว่าใครที่ยังไม่ทันได้เข้ามาทดลองใช้งานเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาทำตาม ก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์เพื่อเข้ามาทดลองใช้งานทำตามกันไปได้แบบง่ายๆหรือหากสนใจหัวข้ออื่นเพิ่มเติมยังไงในตัวเว็บไซต์ก็จะมีหัวข้อประมาณนี้ให้กับคุณผู้ชมที่สามารถที่จะเข้ามาทดลองใช้งานทำตามกันไปได้เลยหรืออย่างหัวข้อที่เราได้ค้างไว้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นหัวข้อหรือว่าหน้าต่างของการแนะนำเพื่อนเพื่อคุณผู้ชมคนใดที่สนใจจะลองแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาทดลองใช้งานทำการต่างๆในตัวเว็บไซต์ก็ลองเข้ามาที่ตรงด้านนี้แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์ไปส่งให้กับเพื่อนเพื่อเป็นการแนะนำให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์โดยตรงกันได้เลย อ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วหากใครได้รับชมจุดถึงตอนนี้สนใจยังไงก็เข้ามาดู หรือเข้ามาทดลองใช้งานทำตามกันแล้วและรับชมจุดถึงตอนนี้สำหรับในตอนนี้ก็ขอบคุณนะ